กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ สังขารที่เป็นทุกข์เนี่ยเราเราไม่มอง เราไม่มองเป็นตัวเราเนี่ยแต่มองเป็นสังขารเนี่ยเราคิดเอาได้ไหมครับ
ถ้าคิดมันก็คือคิด แต่ถ้ารู้ มันคือไม่ใช่คิดเขาเรียกว่าคิดทำความเข้าใจมันเป็นจินตมยปัญญาเนาะคือคิดใคร่ครวญพิจารณาหลังจากที่ได้ยินได้ฟังเนาะเออคิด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 อันนี้มันก็เป็นปัญญาระดับหนึ่งเหมือนกันก็ต้องต้องต้องอาศัยมันเหมือนกัน
ครับพ่อ
แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะรู้เลย รู้เลยโดยโดยไม่ต้องคิดเออมันมันเป็น
คือเราต้องเข้าถึงสภาวะใช่ไหมครับหลวงพ่อซึ่งมันต้องปฏิบัติใช่ไหมครับ
ใช่ เออต้องปฏิบัติ
เราถึงจะไปถึง
ใช่ใช่
อย่างผมฟังดูเมื่อกี้ก็คือ เอ่ออย่างในพระไตรปิฎกก็มีกล่าวถึงเรื่องการอิริยาบถน้อยใหญ่ที่ เรา ต้องรู้ใช่ไหมอาจารย์ว่า
อืม
เรารู้ว่าเราเป็นยังไงยืดเอ่อ เดินนั่งหรือว่าคูเหยียดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนั้นผม เราเราฝึก รู้ที่กายก่อนเนี่ยผมว่าอันนี้เหมือนเหมือนเริ่มต้นหรือเปล่าครับ น่าจะตอบ
ก็
จะเห็นใจ
คือที่ ที่ที่เราฟังนะอย่างที่ที่สุคโตเนาะหลวงพ่อเทียนเนี่ยซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่เนาะในสายฝึกสติในความเรื่องรู้สึกตัวเนี่ยท่านเน้นว่าให้รู้กายก่อน
ครับ
เพราะว่ากายมันเป็นของหยาบรู้ง่าย เนาะกายเคลื่อนไหวกระโดดโลดเต้นเนี่ยมันรู้ง่ายไงพอกระโดดปั๊บมันรู้เลยใช่ไหมเนี่ย
มันมันอยาก
พอก้มเงยมันก็รู้คือรู้ทันทีขณะที่มันเคลื่อนไหวอ่ะมันรู้เป็นปัจจุบันเออ
ครับ
แต่ถ้าถ้าเราไม่เอากายเป็นหลักก่อนเนี่ยเรื่องจิตเนี่ยมันเร็ว มันเกิดเร็วมันดับเร็วแล้วก็กลายเป็นว่าดูไม่ทันรู้ไม่ทันแล้วก็มันลากเราไปหมดเลยเพราะนั้นพอเรารู้กายเนี่ยอ๋อกายเพราะในกายมันไม่ปรุงแต่งเป็นรูปความคิดใช่ไหม
ครับ
ก็ได้แต่รู้พอได้แต่รู้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็เกิดจิตรู้ขึ้นมาก็คือรู้กาย เมื่อรู้มากๆเข้าเนี่ยจิตมันก็อยู่กับกายแล้วมันไม่เพราะว่าถูกฝึกให้รู้กายเนาะมันก็เลยไม่ค่อยไปคิดแส่สายไม่ต้องไปวุ่นวายกับอย่างอื่นแล้วมันก็เลยตั้งมั่นในการรู้กาย แต่ขณะที่รู้กายต่อมามันจะมีความคิดความอะไรที่ผุดที่แทรกขึ้นมามันก็เริ่มเห็นขึ้นมาว่าอ๋อเอ้ยมันเห็นความคิดแทรกแต่ก็ยังไม่ทิ้งฐานกายเนาะรู้กายเรื่อยๆเนี่ยรู้กายแบบสบายๆแล้วก็ความคิดอะไรก็แพลมขึ้นมาโผล่ขึ้นมาแล้วก็เริ่มเห็นเริ่มเห็นเริ่มเห็นแต่ก็ยังไม่สนใจความคิด เพราะว่า แค่เห็นไงมันเห็นโดยโดยไม่ได้จงใจไม่ได้เจตนาเพราะมันมันแพลมขึ้นมานะมันผุดขึ้นมาแล้วก็เห็นพอเห็นบ่อยๆปั๊บมันเริ่มรู้จักความคิดแล้วพอเริ่มรู้จักความคิดเนี่ยความชำนาญในการที่จะเห็นเนี่ยมันก็มากขึ้นเพราะว่าความคิดเนี่ยมันเยอะมากมันคิดมาบ่อยๆเนาะ แล้วก็ชำนาญในการเห็นความคิด พอเห็นความคิดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะแยกระหว่าง กายกายเขาเรียกว่ารูปเนาะอ่าจะแยกเป็นว่าอ๋อกายเป็นอย่างนี้ความคิดซึ่งเป็นนามเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่า แยกรูปแยกนามได้เอาอะไรมาแยกก็ไอตัวสตินี่แหละ
ฝึกสติใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เออใช่ไอตัวสติเนี่ยมันก็รู้จักรูปพอรูปมันรู้จักมาก่อนแล้วเนาะความคิดเนี่ยมันมารู้จักภายหลังแต่ทีนี้มันก็พิจารณาว่า เฮ้ยขณะที่เดินร่างกายมันเดิน ไอ้ที่เดินคือร่างกายคือรูปเดินแต่ความคิดมันไม่ได้เดินนี่ความคิดมันไม่มีขาไม่มีเท้าเนาะมันเริ่มรู้จักขึ้นมาว่าความคิดกับกายเนี่ยมันเป็นคนละส่วนกันเป็นคนละอันกัน
มันเป็นนามใช่ไหมหลวงพ่อเป็นนาม
เออเป็นนามพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วมันมันแยกเป็นนี่ว่าอ๋อไอ้นี้ไอ้นี้รูปไอ้นี้นามเห็นไหมการแยกแบบนี้ทำให้ ทำให้เหมือนกับว่า ทำให้ส่วนประกอบที่เรียกว่าตัวเราเนี่ยมันถูกแบ่งถูกซอยออกมาแล้วอย่างน้อยก็เป็นสองอย่างคือรูปกับนาม
ครับหลวงพ่อ
ทีนี้ถ้าเรามองรูปอย่างเดียวทีนี้มาพิจารณาเลยรูปอย่างเดียวมันเป็นเราได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
อ๋อ ครับไม่ได้ครับ
นามอย่างเดียวเป็นเราได้ไหมก็ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อนี่
แสดงว่ารูปรูปมันก็ไม่ใช่เราดิ นามมันก็ไม่ใช่เราแต่พอมันมาผสมกันมันเป็นเราขึ้นมาอันนี้หัดแยกแบบนี้
อืม
ทำไมอ่ะพระพุทธเจ้าจึงแยกมาเป็นห้าขันธ์ก็เพื่อให้ซอยลงมาว่าไอ้แต่ละขันธ์เนี่ยมันเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนหรือว่าแต่ละขันธ์เนี่ยมันเป็นสังขารสังขาร เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะพัฒนาทำให้เพิกถอนความเห็นผิดไปได้ แต่ถ้าลองไม่แยกดูสิโยมลองไม่แยกมันเห็นเป็นทั้งตัวเนาะ
ครับหลวงพ่อ อ๋ออย่างนี้คืออย่างนี้คือเอ่อพอเราฝึกสติเนี่ยหลวงพ่อทีนี้เราไม่ใช่คิดเอาแล้วสิครับ ทีนี้มันเป็นการเข้า
โอ้มันเห็นเขาเรียกว่าเกิดภาวะการเห็นขึ้นมา
มันเป็นสภาวะแล้วสิครับมันไม่ใช่ความคิดแล้วมันเป็นสภาวะที่เราไปเห็นใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่
แล้วมันก็ทำให้เราเกิดปัญญาว่าอ๋อนี่เป็นรูปเป็นนาม อ๋อแล้วก็ในส่วนตัวผมผมคิดว่าเวลาเราเราฝึกกายบ่อยๆเนี่ยเราเราซึ่งเป็นนามใช่ไหมเรามันหยาบมันจับได้พอเราไปจับพวกที่มันไวกว่าซึ่งมันไม่มันไม่มีแขนมีขาก็คือ เอ่อไอ้ไอ้รูปก่อนพอไปจับนามคือเรื่องใจเนี่ย มันมันจะเห็นความคิดเป็นสองอย่างสิหลวงพ่อว่า ความคิดที่เป็นกสุเอ่อเป็นกุศลกับเป็นที่อกุศลเนี่ยเราจะเห็นด้วยใช่ไหมหลวงพ่อ
อ๋อมันเห็นหมดแหละมันมันเห็นหมดแต่ว่าจริงๆบางทีสมมติว่าเราเราไม่ได้เรียนภาคปริยัตินะ
ครับ
แต่มันเห็นแล้วแหละว่าคิดคิดดีหรือคิดไม่ดีเพราะว่าพวกเราชาวบ้านเนี่ยก็จะจะพูดถึงว่าไอ้คิดดีก็รู้คิดไม่ดีก็รู้เนาะแต่ภาษาทางธรรมะถ้าคิดไม่ดีเขาเรียกว่าคิดอกุศลถ้าคิดดีๆเขาเรียกว่าคิดกุศลเนาะแต่เราไม่ได้เรียนภาคปริยัติไงแต่เราเข้าใจได้ว่าเฮ้ยแบบนี้คิดไม่ดีคิดด่าเขาคิดนินทาเขาแต่แบบนี้คิดชมเขาคิดสรรเสริญเขามันแยกแยะเป็นนี่ว่าคิดแบบไหนแล้วเราก็เรียกชื่อแบบชาวบ้านบอกว่าเออไอ้นี้คิดดีอันนี้คิดชั่วคิดไม่ดีคือเราเข้าใจแบบภาษาท้องถิ่นของเราไง
ครับผม กุศล ครับ ก็หลวงพ่อคือแบบคิดแบบบ้านๆแต่ว่าพอคิดแบบบ้านๆอย่างถ้าเรามีอย่างพระคุณเจ้าหรือหลวงพ่อเนี่ยซึ่งศึกษาพระไตรปิฎกมาเนี่ยเรามาให้หลวงพ่อขยายให้เนี่ยมันก็จะชัดขึ้นใช่ไหมครับว่าสิ่งที่เราคิดบ้านๆเนี่ยก็มีกล่าวอยู่ในพระไตรปิฎกเหมือนกัน
ใช่ใช่ คือเหมือนกับว่าถ้ามีสภาวะแบบอย่างนี้แล้วแล้วรู้จักแล้วเนาะพอเราฟัง
ใช่ไหมครับ
คนที่เขาเก่งๆในภาคปริยัติเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับว่ามันจะเข้าใจในใน
ครับ
ภาคปริยัติมาก
มันจะเข้าไปในใจเลยฮะมันไม่มันจะเข้าไปลึกในใจเลยใช่ไหมมันจะสะเทือนเลยผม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 
อืม เออใช่ทีนี้อย่างหลวงพ่อเทียนอย่างเนี้ยท่านไม่มีภาคปริยัติท่านอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะแต่ท่านเจอของจริงที่มันปรากฏเนาะหรือมันดับไปเนี่ยแต่ท่านก็
ครับ
ท่านก็รู้จักเห็นแล้วรู้แล้วแต่ท่านก็ใช้ภาษาของท่านเองอ่ะท่านบอกว่าเออจะเรียกอะไรก็ได้ <laughs> จะเรียกอะไรก็ได้เพราะท่านคือท่านเหมือนกับว่าไอ้ชื่อเรียกมันไม่สำคัญหรอกแต่ท่านเห็นของจริงไงเห็นสภาวะเนาะท่านก็เอาตรงนี้
สิ่งนั้นเป็นวิมุตติใช่ไหมหลวงพ่อสิ่งสิ่งที่ ที่ถึงตัวกล่าวว่าความจริงอย่างเงี้ยก็คือวิมุตติใช่ไหมหลวงพ่อ
เออเดี๋ยววิมุตติเดี๋ยวค่อยพูดตรงนู้นก่อนเอาให้รู้สึกตัวก่อนกลับมาอย่างนี้คือวิมุตติเนี่ยมันจะเข้าใจได้ต่อเมื่อรู้สึกตัว เออต้องรู้สึกตัวให้เก่งให้ชำนาญก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมันจะแยกได้ว่าไอ้ตัวเราเนี่ยคือคือโลกียะ
ใช่ไหม ครับ
แล้วก็ไอ้ตัวที่รู้เราอ่ะคือมันไม่ใช่ตัวเราไอ้ตรงนั้นแหละมันจะรู้จักเองว่าคือโลกุตตระคือเป็นวิมุตติไปแล้วฝั่งฝั่งโน้นไปเลยเพราะนั้นจุดเริ่มต้นคือต้องต้องฝึกให้รู้ตัวฝึกให้รู้สึกตัว
ครับ ครับ
ข้ามตรงนี้ไม่ได้เลยข้ามตรงนี้ยังไงก็อืม
อืม คือคือ คือหลวงพ่อมาฝึกพวกเราเนี่ยมาคุยใหม่ๆคุยผมถ้าผมจำไม่ผิดเรื่องรู้รู้ตัวเนี่ยหลวงพ่อคุยหลายตอนเลยผมว่านั่นคือการไปเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นให้ให้พวกเราปูนะฮะว่าตรงนี้คือการเริ่มต้นเลยนะผมว่า
ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่าบางท่านวิตกหรือมีเรื่องในอดีตอะไรเงี้ย
อืม
คือจะให้เราแบบว่าทำให้เราหายไปเลยทีเดียวเนี่ยโอ้ ผมว่าเราน่าจะเริ่มต้นด้วยการฝึกสติก่อนหรือเปล่าครับหลวงพ่ออันนี้นี่ก็ครับ
เริ่มต้นนี่ ก็อย่างประสบการณ์หลวงพ่อเนี่ยพูดที่ไหนก็มักจะยกตัวอย่างไอ้เรื่องเรื่องดับดับทุกข์เบื้องต้นน่ะนะที่หลวงพ่อมันมีทุกข์อ่ะเนาะ
ครับ
ทุกข์คือความไม่สบายใจคือความ ไม่สมใจของเราที่มันมันคิดลูกเดียวแต่มันไม่เคยมีความสุขอ่ะแล้วรำคาญความคิดเกลียดความคิดอ่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็วิธีดับวิธีแก้เบื้องต้นก็คือเรื่องรู้สึกตัวแล้วก็ถูกเขาเรียกว่าถูกโฉลกถูกใจมีคือมีความพึงพอใจมากก็เลยเดินทางสายนี้เลยไม่ไม่ต้องไปทำสมาธิทำฌานเหมือนกับสายสายสมาธิเขาเนาะอันนี้เดินสายปัญญาเลย คือแค่มีสติรู้สึกตัวแล้วมันก็เป็นสมาธิพอเพียงที่จะให้เห็นความจริงได้อะนะก็เลยแบบง่ายเลยอืม
สิ่งนี้คือปฏิบัติธรรมใช่ไหมหลวงพ่อการที่เรารู้สึกตัวเนี่ย ชัดๆเนี่ยที่เราฝึกเนี่ยคือการปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ
ก็ก็ถูกต้องปฏิบัติพัฒนาพัฒนาจิตให้มันเกิดการตื่นรู้มีสติเป็นการปฏิบัติธรรม แล้วก็ถ้ามีสติเนี่ยมันก็รู้หมดแหละว่าคิดชั่วก็รู้คิดดีก็รู้ทำชั่วก็รู้ทำทำดีก็รู้แต่ก็ไม่ทำชั่วแต่รู้มันรู้หมดแหละเออมันแยกแยะได้เป็น แล้วก็กำลังกำลังที่จะไปหยุดไปห้ามเนี่ยมันก็มีสูง เพราะมันละอายต่อบาปยิ่งคนมุ่งตรงต่อพระนิพพานเนี่ยมุ่งตรงสู่ความพ้นทุกข์เนี่ย มันจะมีความเกรงกลัวต่อบาปมันไม่กล้าทำพอจะเหยียบฆ่าสัตว์จะเหยียบมดสักตัวหนึ่งโหต้อง แบบ
ฝึกแล้วมีจะมีองค์ธรรมฮิริโอตปะเลยครับหลวงพ่อ
ต้องระมัดเหมือนกับว่า คือมันเป็นเองอ่ะเพราะว่าใจมันตั้งไปแล้วว่ามันจะต้องเอ่อพ้นทุกข์เมื่อมันพ้นทุกข์มันก็คำสอนก็บอกอยู่แล้วว่าต้องละชั่วใช่ไหมให้ทำดี
ครับ
ไอ้สิ่งพวกนี้ได้ยินมาก่อนไงแล้วก็พอตอนหลัง
ครับ
เวลามันคิดจะทำผิดทำชั่วเนี่ยมันถูกสติยับยั้งเอาไว้มันรู้ทัน มันก็เมกก็ห้ามเอาไว้แต่ทั้งนี้มันก็อยู่ที่กำลังสติด้วยเนาะเพราะว่าบางทีความคิดอ่ะมันคิดชั่วก่อน พอคิดชั่วก่อนไอ้คิดดีมันไม่เกิดไงมันก็เลยทำชั่วไปเลยแต่ถ้าบางทีมันเถียงกันก่อนเช่นสมมติว่าจะทำชั่วเนาะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ ไอ้ตัวคิดตัวหลังมันบอกทำไม่ได้เรานักปฏิบัติธรรมอย่าไปทำอ่ามันก็ไม่ทำแต่ถ้าไอ้ไอ้ฝ่ายคิดชั่วมันยังมีกำลังมากมันบอกเออไม่เป็นไรหรอกเล็กน้อยไม่มีคนเห็นเนี่ยมันมันเถียงกันเองก่อนไงแต่ว่าตัวสติเนี่ยมันจะเป็นตัวเห็นแต่ว่าถ้าสติกำลังไม่พอมันก็แพ้ไอ้พวกประเภทความคิดที่รุนแรงกว่ามันก็ลากไป
อืม อืม
เพราะนั้นต้องฝึกสติให้รู้เท่าทันไง
สตินี่ทำให้เราเกิดกุศลกรรมใช่ไหมหลวงพ่อ
เป็นกุศลอยู่แล้วเออเออเออเอามาเดี๋ยวมาฝึกสติรู้ตัวกันก่อนกำลังพูดก็รู้เนาะแล้วลองหยุดพูดดูนะอ่ะลองหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะมันก็รู้ว่าหยุดเห็นไหมสติเริ่มเกิดแล้วอ๋อพูดก็รู้หยุดก็รู้แล้วก็อยู่เฉยๆเอาไว้อย่าเพิ่งพูดเนาะแล้วต่อมามันมันอยากจะพูดก็รู้ว่าเอ้ยมันอยากเลยนะ ทีนี้ก็ดูต่อไปความอยากก็เสื่อมลงคลายลง แต่ถ้า ถ้าสติอ่อนนะพอมันอยากพูดเนาะ พอมันอยากพูดปั๊บไอ้ความอยากเนี่ยมันมันมากกว่าสติไงก็เลยพูดไปทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่เหมือนกับว่าฝึกอะเหมือนกับว่าต้องยับยั้งชั่งใจคือไม่ไม่ต้องพูดแต่ด้วย แรงผลักดันที่อยากจะพูดมันมากกว่าตัวสติตัวสติกำลังน้อยกว่าก็เลยพูดไปคนที่เวลาทะเลาะกันก็เพราะอะไรก็ไม่มีสติแทนที่จะดูความคิดจะดูอาการเกิดของความคิด ดูอาการของความชอบใจไม่ชอบใจไม่ได้ดูแต่ว่ามันไปแล้วมันไปแล้วมันพูดแล้วมันทำแล้ว สติมันอ่อนไงเพราะนั้นต้องฝึก ฝึกดูฝึกรู้แล้วก็อย่าเพิ่งทำตามใจที่มันอยากจะพูดอยากจะคิด ไอ้การที่ไม่ทำตามใจตรงนี้เขาเรียกว่าขัดใจ แต่ไม่ใช่ง่ายเพราะว่ามันเคยชินกับไม่เคยถูกขัดใจไงเพราะนั้นเราปฏิบัติจะต้องฝึกขัดใจคือไม่ทำตามใจ มันจะไปเที่ยวก็ไม่ไปมันจะไปกินเหล้าก็ไม่ไป เนี่ยเขาเรียกว่าขัดใจขัดใจเมื่อขัดมากๆเนี่ยมันจะมีกำลังมาก ไอ้ตัวที่เคยชินหมายถึงว่าไอ้ตัวที่ชวนไปนู่นไปนี่มันก็กำลังมันก็สู้กำลังมากไม่ได้ เพราะนั้นต้องฝึกสติให้มีกำลังมากๆแล้วมันจะปราบ ทุกมันจะปราบได้หมดแหละอันไหนไม่ดีมันปราบหมดเลยคือหยุดหยุดหมดเลยประมาณนี้
พระคุณเจ้าครับ พอดีผมมีปัญหาที่จะสอบถามพระคุณเจ้าครับ ตัวผมเนี่ยเคยได้รับรู้เคยได้เห็นมาว่า พระสงฆ์ทางทิเบต พอท่านอายุมากๆเข้าครับ ท่านปฏิบัติดีมามาก ท่านปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมามากๆเข้า ตัวท่านเองจะมีการเตรียมละสังขาร คืออาจจะเชื่อมโยงด้วย ข่าวที่เป็น ทางปัจจุบันด้วยนะครับ พวกท่านก็จะมีการแบบ กินรากไม้คือทำตัวเองให้แห้งให้ผอมไปแล้วก็ ผมอยากจะสอบถามพระคุณเจ้าว่า ทำไม ท่านเหล่านั้นถึงมีการปฏิบัติ ละซึ่งเว้นเรื่องความตายได้ง่ายมากแล้วทำไมถึงทำกันมาเป็นอย่างนั้นเป็นช่วงๆเลยครับพระคุณเจ้า
อืม หลวงพ่อไม่ใช่องค์นั้นเนาะหลวงพ่อคงไม่รู้หรอกมั้ง ไม่รู้มากกว่านะหลวงพ่อตอบตรงๆว่าหลวงพ่อไม่รู้ไม่รู้ท่านเลยว่าที่ท่านทำอะไรยังไงแล้วก็เป็นยังไงหลวงพ่อไม่ไม่รู้ นะตอบหลวงพ่อตอบตรงๆเลยหลวงพ่อไม่รู้
ทางทางสาย ครับ ทางสายพุทธเรามีการสอนให้ปฏิบัติแบบสุดโต่งขนาดนั้นหรือเปล่าครับหลวงพ่อเพราะว่า
ทางสุดโต่งพระพุทธเจ้าก็สอนว่าไม่ไม่ทางสุดโต่งไม่ควรเดินกามสุขก็ไม่ควรไม่ควรเดินที่หรือว่าทุกข์คือ
เท่าที่
ทำให้ตัวเองลำบากอ่ะ อัตถกิลฐานุโยคอะไรเนี่ยก็ไม่ควรเดินให้เดินทางสายกลางทางที่
ครับ ครับ
เอ่อถูกต้องทางที่ถูกต้องอ่ะสุดโต่งไป ไม่ไม่อยากไม่ควรเดินเพราะว่าท่านท่านผ่านมาหมดแล้วเพราะว่าก่อนที่จะตรัสรู้นะท่านสุดโต่งเช่น เสพกามเนาะเป็นลูกกษัตริย์น่ะโหทุกอย่างมีครบหมดเลยเต็มที่เลยอ่ะ
ครับพระคุณเจ้า
อ่าแล้วก็พอต่อมาตอนหลังมันก็เกิดการเบื่อหน่ายคืออยากจะออกจากทุกข์ก็เลยไปสุดโต่งไปอดอาหารไปกั้นลมหายใจสารพัด สุดท้ายก็ไม่ใช่หมด พอไม่ใช่ท่านก็พบทางของท่านก็คือให้มันทางพอดีนั่นนะในอริยมรรคมีองค์แปด แล้วก็สุดท้ายก็มาสอน ปัญจวัคคีย์ใช่ไหมเพราะอันนั้นก็สุดโต่งเหมือนกัน อ่าเอาทีนี้หลักของเราคือเพื่อสู่ความพ้นทุกข์โดยเร็วโดยเร็วพลันก็คือต้องรู้ตัวรู้ตัวเรานี่แหละคนอื่นวางไว้ก่อน รู้คนอื่นเนาะวางไว้ก่อนเพราะว่าอันนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ไปได้เพราะว่าคนอื่นเขาก็เพียรของเขาเนาะเออเขาก็ทำของเขาถ้าเขาพ้นทุกข์แล้วแต่เรารู้เขาว่าเขาพ้นทุกข์แต่เราก็ยังทุกข์เหมือนเดิมอันนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่
ครับพระคุณเจ้า
เพราะนั้นเนาะกลับมาเนาะอันนี้คือเป็นสิ่งที่หลวงพ่อได้พบได้เห็นมาก่อนว่าเมื่อก่อนเราก็ชอบรู้เรื่องคนอื่น แต่สุดท้ายเนี่ยทุกข์จะตาย
ครับพระคุณเจ้า
<laughs> แก้ปัญหาไม่ได้เลยกลับมารู้ตัวเองเสีย
ผมจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับพระคุณเจ้าที่ ตัวผมเองทำสมาธิแล้วรู้สึกว่า มันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวผมเองมีความสุขมาก พอมีความสุขไปสักพักหนึ่ง ความสุขตรงนั้นมันบางทีบางครั้งเริ่มหายไปเริ่ม มีสิ่งอื่นที่เข้ามารบกวนทางด้านความคิด ในสภาวะที่เราเป็นสุขในการทำสมาธิครับหลวงพ่อเราอยากจะดึงช่วงเวลาแห่งความสุขในการทำสมาธิเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับหลวงพ่อ แล้วสภาวะนี้จะอยู่อยู่ยังไงแล้วเราจะให้สภาวะนี้อยู่ได้นาน อะไรยังไงแบบนี้ครับหลวงพ่อเราทำยังไงได้บ้างครับ
ไม่ ไม่ไม่คิดไม่ควรคิดอย่างนั้นไม่ควรคิดที่จะให้มันอยู่นาน แต่ให้ปฏิบัติคือให้เห็นความจริง เห็นความจริงของมันว่าความ ความสุขมันก็ไม่เที่ยงนะ ความอื่นๆแม้กระทั่งความทุกข์เนี่ยทุกข์ที่แบบไม่สบายกายไม่สบายใจอ่ะมันก็ไม่เที่ยงให้ศึกษาเรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยง เพราะทุกอย่างมันไม่เที่ยงหมดเลยไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนสิ่งใดที่เกิดขึ้นสิ่งใดปรากฏขึ้นสิ่งนี้ไม่เที่ยง แต่ทีนี้คนส่วนมากไม่เข้าใจตรงนี้พยายามจะทำให้เที่ยง
ครับ
ไม่สำเร็จพอไม่สำเร็จมันก็จะคับแค้นใจมันก็เป็นทุกข์ทางใจ
ครับหลวงพ่อ
เป็นทุกข์เบิ้ลเข้าไปอีกเพราะทำไม่สำเร็จอ่ะเนาะเหมือนกับว่าจะทำให้ได้จะทำให้ได้แต่มันไม่ได้เขาเรียกว่ามันเกิดการคับแค้นแค้นใจก็เลยเป็นทุกข์
เราหวังเพื่อจะให้มีความสุขแต่เรากลับไม่มีความสุขเลยครับหลวงพ่อ
โอ้โหยิ่งยิ่งทุกข์หนักใช่ใช่
แต่พอ ครับแต่พอวันวันไหนที่ผมมานั่งกรรมฐานนะครับหลวงพ่อ ผมรู้สึกว่าวันไหนที่ผมไม่ได้ตั้งใจคือนั่งกรรมฐานปกติแต่รู้สึกว่าแบบยี่สิบสามสิบนาทีก็มีความเป็นสุขได้คือมันเป็นความอิ่มเอิบทางใจอะครับหลวงพ่อก็เลยแบบว่า
อืม
เราอยากจะเหนี่ยวรั้งสภาวะนี้ให้นานที่สุดอื่นก็มา
เออเหนี่ยวรั้งก็ไม่ถูกเพราะว่าการเหนี่ยวรั้งเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์อยู่แล้วไงตัวตัวเหมือนว่าตัวรักษาตัวพยายามมันเป็นภาระหมดเลย แต่ทางที่ถูกต้องคือให้รู้ความจริงในปัจจุบัน
ครับหลวงพ่อ
ปัจจุบันก็เพราะว่าอดีตมันไม่มีแล้วเนี่ยเห็นไหมความสุขที่ที่โยมเคยพบเนาะมันก็เดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่มีแล้วอาการอย่างนั้นแต่มันมีอะไรอาการตอนนี้ก็คือเนี่ยอาการที่เออรู้สึกก็ปกติรู้สึกก็ไม่ได้สุขมากหรือว่าไม่ได้ทุกข์อะไรเนาะเป็นปกติ
ครับ ครับ
ให้รู้อย่างเนี้ยแล้วก็อันเนี้ยมันก็ไม่เที่ยงอีกนั่นแหละเดี๋ยว
ครับ
มันก็เปลี่ยนเป็นอะไรอาจจะ แป๊บเดียวก็ลูกมากวนโมโหอะไรหรือว่า อะไรแล้วแล้วแต่เนาะเออมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเพราะฉะนั้นการเรียนธรรมะคือให้เห็นความจริงว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดมันไม่เที่ยง
ครับ
แล้วก็หยุดความอยากได้เนาะหยุดความอยากได้ที่ให้เที่ยงตามที่เคยคิดมาก่อนนะตรงนั้นนะวางให้หมดเลยเพราะมันไม่สมใจอยาก
ใช่ครับหลวงพ่อ ครับ
พอหมดอยากปั๊บเนี่ยตรงนี้ความทุกข์ทางใจเขาเรียกว่าดับตัณหาเนาะความทุกข์ทางใจก็จะไม่เกิดมีแต่ทุกข์ทำตามร่างกายที่มันเป็นเช่นนั้นเองเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเจ็บมีปวดมีเมื่อยมีป่วย
ครับ
เป็นธรรมดาของสังขาร
ใช่ครับหลวงพ่อ
เนาะให้เข้าใจเป็นตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าอันนี้คือเป็นสัมมาทิฏฐิที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องนี้แหละเพื่อที่จะพ้นทุกข์ออกจากทุกข์ก็ ก็คือตรงนี้คือรู้มันเห็นมันแล้วก็ต่อไปคือไม่เข้าไปยึดถือความทุกข์ว่าเป็นเรา
ครับ
จริงอ่ะลองพิจารณาดูเลยว่าความทุกข์เนี่ยเป็นของน่าเกลียดน่าชังแล้วทำไมเราไปยึดว่าเป็นเราอ่ะอืมมันมันจริงๆมันก็ไม่ควรอยู่แล้วอ่ะเพียงแต่รู้ว่ามันเป็นทุกข์แต่มันไม่น่าจะยึดถือว่าทุกข์เป็นเราเป็นของเราเนาะโยมว่าไหม
ครับครับใช่ครับหลวงพ่อ
เออ นะเพราะฉะนั้นนะต่อไปก็แค่รู้มันพออย่าอย่ายึดถือว่าเป็นเราแค่รู้มันพอ
ครับ
รู้ก็เหมือนกับว่า รู้ว่าดวงอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่ของเราเนี่ยเห็นดวงอาทิตย์ก็เออรู้แล้วเออดวงอาทิตย์ไม่ใช่ของเราคือไม่ยึดมาเป็นของเราแล้วเราก็จะไม่ทุกข์กับดวงอาทิตย์ เวลาความทุกข์เกิดขึ้นก็รู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นความทุกข์แต่ก็เออก็มึงอยู่ของมึงเถอะ
ครับ
แต่ไม่เอามายึดมาเป็นกูแค่เนี้ยก็น่าจะคลายทุกข์ได้เยอะ
ขอบพระคุณพระคุณเจ้าครับ
อ่าเรื่องรู้ตัวรู้สึกตัวเนี่ยอันนี้มันเป็นมันเป็นต้นทางเลยเนาะ
ค่ะ
หลวงพ่อก็ต้องเน้นอีกแหละต้นทางเพราะว่าในสติปัฏฐานเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นทางสายเดียวเป็นทางสายเอก เป็นทางเดียวเท่านั้นน่ะที่จะถึงความ บริสุทธิ์หมดจดอ่ะทาง นิพพานน่ะเนาะเพราะว่าทางสายเนี้ยมันเหมือนกับว่าถ้ามีสติเนี่ย มันจะเข้าอริยมรรคได้เลย นะเพราะนั้นอริยมรรคเนี่ยจริงๆอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยคือมันเป็น เป็นเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติทางเอาไว้นะท่านก็บัญญัติก็ต่อเมื่อท่านตรัสรู้แล้วนั่นแหละ แต่วิธี ที่จะให้ให้อยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดก็คือมีสตินี่แหละเพราะว่ามีถ้ามีสติอย่างอื่นมันมันมาหมดเลย ตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญามันมาหมดเลยแล้วก็ศีลสมาธิปัญญาก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ เราเนี่ยเราไม่ต้องไปรักษาทีละข้อหรอกเพียงแต่ฝึกสติตัวเดียวนี่แหละ มันก็จะมาครบ
<chuckles>
สติตัวเดียวเนี่ยฝึกเนี่ย
ค่ะ
ใช่แล้วก็ สำหรับผู้ที่อยู่ในนี้นะหลวงพ่อก็เคยบอกแล้วว่า เวลาจะถามอะไรนะให้รู้ตัวก่อนนะ ให้รู้ตัวว่าอ๋อมันมีการเขาเรียกว่า
<chuckles>
อะไรนะมันมีการ มีการคิดหรือว่ามีการเออมีการขยับแล้วเนาะมีการขยับจะถามเนี่ยให้เห็นตรงเนี้ย
ความอยาก <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ อาจจะยังไม่ถามทันทีก็ได้รอมันก่อนแล้วก็ไอความอยากจะถามเนี่ยมันก็แผ่วลงมันก็จางคลายไปพักหนึ่งเนาะแล้วต่อมามันดันอีกแล้วดันให้ถามอีกแล้วให้เห็นตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งถามทันทีเนาะ แล้วก็เห็นเห็นสังเกตตรงนี้ก็จะเห็นว่าอ๋อพวกนี้มันก่อนจะถามอะไรได้มันมีกระบวนการของมันตั้งหลายขั้นตอน
ค่ะ
ตั้งแต่คิด ตั้งแต่ เอ่อแล้วก็เวลาจะถามเนาะมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันมันช่วยกันอ่ะช่วยกันทำงานเพื่อให้เกิดการถามได้นะโอ้โหมันมีกระบวนการมากมายเนาะตรงนี้มันจะทำให้เราเห็นกระบวนการของมัน
ค่ะ
นะหลวงพ่อเทียนอ่ะ โอ้นี่ถ้าเล่าไปอาจจะเสียเวลานิดหนึ่งแต่พอเลยท่านรู้สึกตัวขึ้นมานะท่านเห็นเลยว่าคือแต่เดิมมันท่านติดบุหรี่ ท่านติดบุหรี่แต่ท่านไม่เคยเห็นกระบวนการว่าการที่จะมาสูบได้เนี่ยมันมีกระบวนการขั้นตอนยังไง แต่พอท่านรู้สึกตัวเป็นนะท่านเห็นเลยว่ากระบวนการจะสูบบุหรี่นู่นมันต้องมีความคิดมีความอยากก่อนใช่ไหม แล้วก็แค่อยากอย่างนั้นนะถ้าไม่ทำตามเนี่ยมันไม่ใช่จะสูบได้นะ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าโอ้มันมันมีการไปหยิบบุหรี่มีการจุดไฟแช็ก แล้วก็มีเอานิ้วมาหนีบแล้วก็เคลื่อนเข้ามาใส่ปากแล้วก็ต้องสูดเข้าไปโอ้โหท่านบอกขบวนการมันเนาะ แล้วมันลำบากเหลือเกินอ่ะกว่าจะสูบได้อ่ะท่านก็เหมือนกับว่าทำนองว่าคงเห็นทุกข์อ่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้โหนี่มันเหนื่อยมามันตั้งหลายอย่างเพราะนั้นท่านก็เลิกเลยท่านเคลี้ยงทิ้งหมดเลยตั้งแต่ท่านที่เข้าใจในบัดนั้นเลยทั้งทั้งที่ท่านติดนะพอเข้าใจตรงนี้ปั๊บเคลี้ยงทิ้งเลย มันเป็นเป็นโทษไง หลวงพ่อเคยเคยเห็นนะตอนนั้นหลวงพ่อขึ้นศาลเนาะ
ค่ะ
เราก็ ตาเราก็มองผู้พิพากษาที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ เห็นท่านเอามือไปหยิบปากกาไปหยิบดินสอไปหยิบกระดาษไปหยิบตัวแม็กเย็บ มันเห็นเลยนะว่าโอ้โหนี่มันทุกข์เหลือหลายนะเนี่ย ทุกอย่างนี่ที่มันมีเคลื่อนไหวแบบนี้นี่นะมันถูกบีบคั้นให้เคลื่อนนะน่ะแล้วมันทุกข์ทุกข์ทุกข์ คือมันแปลกมากเลยเนี่ยยังจำได้เลยทำไมเราพิจารณาเห็นทุกข์ได้อะ มันเห็นเป็นทุกข์ไปเลยว่าการเคลื่อนการหยิบเนี่ยมันต้องใช้พลังงานเนาะมันต้องโอ้โห เพราะนั้นมันมีแต่ทุกข์จริงๆเลยเนี่ย ก็เลยโอ้ชีวิตเรานี่มันมีแต่ทุกข์นะโยมไม่มีสุขหรอก เนี่ยที่หลวงพ่อบอกว่าสังขารเป็นทุกข์เนี่ยเข้าเป้าเลยเนี่ยหัวข้อมันนะ
ก็เมื่อกี้ผมก็ฝึกหน่วงฝึกฝืนครับหลวงพ่อครับ
อ่าแต่นี่หลุดแล้วเออเอา
แต่ไม่ หลังก่อน นั่นแหละครับฝึกทันทีครับหลวงพ่อฝึกทันทีเลย
ดีมากดีมากอ่าแล้วเป็นยังไงล่ะ
ฝึกหน่วงฝึก ก็ดีอะครับการหน่วงตัวเองการฝืนตัวเองก็จะผมว่าเป็นการขัดเกลาตัวเองเพราะว่าผม
อืม ถูกต้องถูกต้อง
มนุษย์เราเนี่ย ปฏิจจสมุปบาทก็สตาร์ทด้วยอวิชชาว่าอวิชชาก็ครอบงำผมตั้งแต่เกิดนั่นแหละครับ
อืม อืม
ผมจะสู้เขาได้ก็ต้องสู้ด้วยสติอย่างเดียว ก็สติจะมาได้ก็ต้องฝึกฝืนก่อนใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่ สาธุถูกต้องถูกต้อง
ผมว่า ครับก็ ฟังจากหลวงพ่อแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็ดีใจที่ผมว่าฝึกแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่าดูสิโอ้โหนี่ถ้าฝึกนะยิ่งอยู่ในสังคมเนี่ยนะเพราะว่าฆราวาสต้องต้องกระทบกับผู้คนเยอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เวลามันมันโกรธใช่ไหมถูกว่าไม่พอใจมันต้องเห็นข้างในก่อนเนาะว่าไม่พอใจเนาะ แล้วก็ขัดใจคือไม่พูดไม่โต้ตอบโอ้โหถ้าโยมอย่างนี้ต่อไปนี่โยมจะเป็นพระ
ครับ
เป็นพระคือนิ่งเป็นใบ้ไง
ไม่แต่เมื่อกี้มีคุณกฤษขึ้นมาสะท้อนเนี่ยผมฝึกมาเจ็ดเดือนก็ฝึกหนักนะครับหลวงพ่อ
อืม
ผมผมผมจำจำได้ครับว่าเดี๋ยวนี้ผมก็พูดไม่เยอะแล้วนะครับสมัยก่อนนี้ผมเป็นผู้บริหารนะครับผมต้องชี้แจงกับลูกน้องต้องอะไรเยอะอะไรเงี้ยทีนี้ผม ผมเหมือนกับว่าผม พอเราฝึกด้านนี้มาเนี่ยเรา เราตัดชับเลยนะครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นระดับไปใช่ไหมเราก็จะไม่ เยินเยอะลำไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วครับมันเหมือนกับคนห้วนไงไม่ทราบ แต่เรารู้ใจดีว่าเราสิ่งนี้เราทำเจตนาเราคืออะไร แต่ที่ขึ้นมาเนี่ยครับเพราะว่า ผมก็รู้สึกปิตินะครับเพราะว่าหลวงพ่อกล่าวว่า เดินทางสู่นิพพานนี้ก็คือ การก็คือสติปัฏฐานสี่ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เออ
จะเป็นจะเป็นเครื่องที่จะ นำเราสู่ การพ้นทุกข์ได้ใช่ไหมครับหลวงพ่อคือสติปัฏฐานสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อ่า
ครับตรงนี้
นะอ่าสาธุสาธุ ถ้าไม่มีใครถามแล้วก็คงจะ ยุติได้เนาะแต่ทีนี้ ด้วยความจริงใจปรารถนาดีก็คือนั่นพวกเราเมื่อฟังแล้ว ก็ลองก็ต้องไปเลยแหละต้องไปไปขัดใจต้องไปฝึกเนาะรู้ตัว
ค่ะ
นะมันคิดจะทำอะไรก็รู้แล้วก็ขัดใจหน่อยอย่าตามใจ ตรงเนี้ยมันจะจะเห็นเลยว่ามันยากเหมือนกันเพราะที่ยากมัน
ค่ะ
มันไม่คุ้นชินเนี่ยไอ้กำลังของฝ่ายผลักดันเนี่ยมันมันสะสมมานานแล้วมันมีกำลังมากเอาไม่อยู่แต่ก็ก็ต้องสังเกตแล้วก็ฝึกไปเดี๋ยวมันฝึกมากๆมันก็เอาอยู่เอง
<chuckles>
สมมติว่ามันอยากจะพูด แล้วก็รู้แล้วว่าเออมันอยากจะพูดอย่าเพิ่งพูดเนี่ยหัดเหมือนกับที่ที่โยมอำนาจเมื่อกี้เนาะ มันอยากจะ ทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ทำตามเช่นมันอยากจะหยิบโทรศัพท์มาแชทไลน์ไม่ทำไม่ทำเงี้ย มันจะไปดูหนังฟังเพลง ไม่ไปไม่ไปฝึกมันก่อนไง เออเนี่ยเดี๋ยวก็มันให้ผลมากเลยนะให้ผลคือจะเห็นความแตกต่างว่าก่อนฝึกกับหลังฝึกเนี่ยมันให้ผลจะเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้โหมันจะเป็นยังไงก็ตรงนั้นแหละรู้เอง
ค่ะ ค่ะ